จันทร์ครับ นี่คือมหัศจรรย์ตัวเลข
หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามหกหก
อืม อืม
อ้าวพี่น้อง เปิดสามขวด
อืม
ขวดแรก ขวดสองขวดสาม นี่เห็นไหมครับ
แล้วเอามาบวกกัน
อืม
มาบวกกันก็ยังมา double อีก
เบิ้ลอีก
ครับอย่าลืมว่า
อืม
เอ็มร้อยสามขวด
อืม
ใช่ เอ็มร้อยสามขวด
น้ำหนักไปที่สามสามเนี่ยเด้อ
อืม
เอ็มร้อยสามขวดเนาะ
สามขวดด้วย
เอาเอ็มร้อยเปิดทั้งหมดสามขวด
ครับ
อืม
ถวายปู่
ครับ
ครับ แต่ยังมาสามสามอีกอ้าวพี่น้องนะครับเอาเน้นตัวใดก็มักเอาตัวนั้นเด้อพี่น้องครับ
อืม อืม อื ม
เอาตัวที่ชอบเด้อ
ครับ
แนวทางครับ
แนวทาง
แนวทางเป็น
แนวทางแนวทาง
แนวทาง
แนวทางให้นะครับ
แนวทางนะครับแนวทาง
ไอ้ตัวนั้นไม่ไม่เขียนนะ
อืม
อันเลขเทียนตัวไหนนะ
เทียน
อ๋อเทียน
เลขเทียน
อ๋อ
อ่าเทียนเลขเทียน
เลขเทียนเลยอ่ะ
เลขเทียน
เออเทียนเนาะเทียนที่พี่ทัศน์ถือมา
อ่าท่าน
เทียนหกเทียนขาวหกอืม
เจ็ด
แล้วก็เทียน
เทียนก็คือหกสอง
หก
เออ
ถ้าจุดก็เป็นเจ็ดหก
สอง
เจ็ด
สองครับ
เออ
อ่ะเลขเทียนด้วยเอา
เจ็ดหก อ่าเลขเทียน
อธิบายก็คือว่าสีขาวนี่มีหกเล่ม
หกอ่า
สีเหลืองมีอยู่สองเล่ม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็
พี่ทัศน์ก็มาตีว่าจุด
จุด
ถ้าจุดนี้ก็คือน่าจะเป็นเจ็ด
จุดก็คือเจ็ด เจ็ด
เออ
ก็เลยใส่ไปเจ็ดหกสอง
หกสอง
อืม
โอเคเด้อพี่น้อง
ครับ
อืม
ผมว่าเลี่ยมตาแล้ว